น่าอีซุปซุ
いただきます。
อิตาดาคิมัส อู้หอมซุป ซุปกระดูกหมู หอม ดูเส้นเขานะคะ เส้นสด แล้วก็มี เป็นหมูนะคะ หมูสับ สั่งเพิ่มเป็นหมูชาชูมาด้วย ไข่ต้มนี่เขาก็จะเป็นแบบยางมะตูมนะคะ อู้น่าอีทไหมล่ะ น่าอีทซุปซุป กำลังแบบร้อนๆเลยค่ะ
สามเหลี่ยม
อืมน่ากลัว เหยาะน้ำมันลงไป มาค่ะทุกคน
โหคิงหมูส้มตำแบบ
มันหอมมาก มันหอมมาก ยังไม่มีอ่ะ
สำคัญทำไม อืม
อ่ะ มีแรงค่ะ